หากเรามีโอกาสสักครั้งครับที่จะได้คุยกับคนที่เรารัก คนใกล้ตัว คนใกล้ชิด ที่เขาจากเราไปโดยไม่ทันล่ำลา เราจะคว้าโอกาสนั้นไว้ไหมครับ ถ้าโอกาสนั้นมาพร้อมกับอันตรายและคำสาปที่จะตามมาอีกเรื่องราวมากมายร้อยพัน เรายังจะคว้าโอกาสนั้นไว้หรือไม่ มาหาคำตอบได้กับหนังสยองขวัญฟอร์มดีรับต้นปีครับ และนี่คือรีวิวและพูดคุยสั้นๆกับ Baghead ผีสิงผีครับ
I'm going to kill you.
You can't kill her. You cannot let her out of the basement.
พูดถึงเรื่องราวของความเป็นความตายนะครับ พอใช้ชีวิตมาถึงจุดจุดหนึ่งมาถึงช่วงอายุหนึ่ง มันอาจจะมองว่าเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาและคนทุกคนนะครับจะต้อง ยังไงเนี่ยมันเหมือนจะต้องประสบพบเจอในสักวัน แต่เอาจริงๆพอถึงเวลานั้นครับแม้จะทำใจไว้มากแค่ไหน มันก็ไม่มีใคร พร้อมที่จะรับมันหรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่จะต้องอยู่หรือเป็นฝ่ายที่จะต้องจากไปนะครับ เช่นเดียวกันถ้าคนใกล้ตัวผมเขาจากไปโดยที่แบบว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ใช้เวลาไม่พอมันมีอยู่แล้วครับ มันมีความห่วงหาความผูกพันอะไรมากมาย แล้วก็กลับกันครับ ถ้าตัวผมเองเนี่ยครับเป็นคนที่ไปจาก ภพนี้จากโลกนี้ ผมก็คาดหวังให้ทุกคนหรือคนใกล้ตัวผมก็ยังดีที่ยังจดจำแล้วก็ห่วงหาหรือคิดถึง ผมบ้างอะไรประมาณนี้ ที่ผมพูดยกเรื่องนี้มาพูด มันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของสัจธรรมครับ ผมมองว่ามันเป็นจุดละเอียดอ่อนในใจของคนทุกคนที่ เราไม่ได้คิดถึงอ่ะเราพยายามกลบมันไว้ทั้งๆที่เรารู้ว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องจากโลกนี้ไปหรือไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าสักวันหนึ่งไม่เราก็ต้องจากกันพูดอย่างนี้ดีกว่า และจุดนี้ครับมันเป็น point หลักที่หนังเรื่องนี้พยายามจะนำเสนอ ผมเลยมองว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนกว่าหนังที่เรียกได้ว่าการสื่อสารกับผีหรือพูดคุยกับคนตาย อย่างปีที่แล้วครับมีหนังที่สามารถเล่นเกมจับมือแล้วคุยกับคนตายได้ คุยกับผีได้ คุยกับคนตายได้ นั่นก็คือเรื่อง Talk to Me แต่เรื่อง Talk to Me อะครับ มันคือวิญญาณทั่วไปอะซึ่งอาจจะเป็นสัมภเวสีหรือเป็นวิญญาณเล่ร่อนทั่วไปที่บังเอิญมาจับพลัดจับผลูมาคุยกับเราคุยกับตัวเอกในเรื่อง ซึ่งมันไม่ได้มีความ ผูกพันมันไม่ได้มีความอะไรกันเลย แต่กับ Baghead นะครับ กับ Baghead ที่ใช้คอนเซปต์ คุยกับคนตายเหมือนกัน แต่คนคนนั้นอ่ะเราสามารถจิ้มได้เว้ยว่าเราสามารถเลือกได้อะว่าเราอยากคุยกับใคร เรา อยากคุยกับคนใกล้ตัวหรืออยากคุยกับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นผมรู้สึกว่ามันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะที่เอามาเล่นกับ จิตใจแม้กระทั่งแบบว่ามาเล่นกับจิตใจไม่ใช่แค่ตัวละครหลักด้วยอ่ะมาเล่นกับจิตใจของคนดูอะไรประมาณนี้ครับเรื่องราวของ Baghead ครับก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าไอริส ซึ่งพื้นเพของเธอเนี่ยครับเธอเติบโตมาจากสถานสงเคราะห์แล้วก็ต้องใช้ชีวิตแบบเหมือนปากกัดตีนถีบนะครับใช้ชีวิตเหมือนดิ้นรนต้องดิ้นรนสู้กับทุนนิยมสู้กับอะไรแล้วก็ต้องเอาชีวิตรอดไปวันๆและอยู่มาวันหนึ่งครับเธอได้รับมรดกเป็นบาร์เก่าๆซึ่งพ่อเธอเป็นคนดูแลอยู่ซึ่งบาร์นั้นนะครับมันเป็นบาร์ร้างที่มีผู้อยู่อาศัยลึกลับอาศัยอยู่ในชั้นใต้ดิน อ่ะเราจะเบรกไว้ตรงนี้ก่อนอันเนี้ยครับถ้าพูดถึงพล็อตที่ว่า ตัวละครเอกเข้าไปในบ้านที่ได้รับมรดกหรือเข้าไปในสถานที่ต่างๆนานา แล้วมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญหรือแขกที่เขาอยู่อยู่แล้วเนี่ยหรือไปรบกวนเจ้าถิ่นหรือแขกอะไรประมาณเนี้ยที่มันลึกลับอาศัยหลบซุกซ่อนอยู่ หรือปริศนาที่ซ่อนอยู่เงามืดอะไรประมาณนี้ครับมันเป็นพล็อตที่หาได้ basic ทั่วไปของหนังแนวนี้ครับของหนังสยองขวัญแนวนี้เลยซึ่งถ้ามันเป็นพล็อตอย่างเงี้ยผมก็จะรู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้น่าดึงดูดแล้วมันก็จะดูว่ามันก็ซ้ำๆเดิมๆ มากจนเกินไปแต่ครับไอ้ตรงปริศนาที่ควรจะเป็นจุดที่เก็บงำที่สุดไว้ของเรื่องอ่ะเขาเลือกที่จะให้เราเห็นเลยครับเขาเลือกที่จะพาเราเนี่ยครับ ไปรู้จักกับแขกที่อาศัยอยู่ที่ชั้นใต้ดิน เรียกได้ว่าเปิดเรื่องมาเนี่ยยังไม่ทันป๊อปคอร์นยังไม่ทันจบป๊อปคอร์นเนี่ยครึ่งถังครึ่งถุงเลยอ่ะ ยังไม่ทันได้ง่วงเลยยังไม่ทันได้เล่าเรื่องอะไรเลยหนังพาเราไปเจอกับแขกคนนั้นครับที่ควรจะเป็นสิ่งที่ลึกลับที่ควรจะเก็บงำไว้ซ่อนไว้แล้วเอาไปลุ้นท้ายเรื่องว่าคืออะไร หนังเลือกจะพาเราไปรู้จักกับเขาตั้งแต่ช่วงก่อน20นาทีของหนังเลยซึ่งมันเซอร์ไพรส์ผมมากๆซึ่งผมก็ดูตัวอย่างแล้วแหละแต่ก็ไม่คิดว่าเอามันจะ เปิดเลยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้แขกคนนั้นนะครับ มันก็จะเป็นปีศาจเป็นอะไรไม่รู้แหละแต่มันอยู่ในรูปลักษณ์เหมือนมนุษย์นะครับแล้วก็มีถุงเหมือนถุงกระสอบ เหมือนมีกระสอบครอบหัวอยู่แล้ว ไอสิ่งมีชีวิตเนี่ยครับมีพลังพิเศษตรงที่สามารถ เรียกวิญญาณของคนตายมาเข้าร่างได้ ซึ่งในเข้าร่างในที่เนี้ยก็คือแบบเหมือนเข้าสิงอ่ะเหมือนเข้าทรงนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นคนคนนั้นเลย รูปลักษณ์ก็จะกลายเป็นคนนั้นเลย จะกลายเป็นวิญญาณของคนนั้น เพื่อมาพูดคุยกับคนที่อยากเจอหรือคนที่เรียก วิญญาณตนนั้นเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็มีเงื่อนไขของมันครับ เงื่อนไขของมันคือเราสามารถที่จะพูดคุยกับคนตาย พูดคุยกับวิญญาณได้แค่ 2 นาทีเท่านั้น จริงๆครับพอเปิดมาด้วยคอนเซปต์อะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบมันนะ แล้ว กราฟอารมณ์ของผมอะมันทะยานขึ้นเลย มันทะยานขึ้นเป็นกราฟของความคาดหวังนะครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว แล้วก็แบบว่าด้วยการที่ดีไซน์ของไอ้ตัว Baghead เนี่ยมัน ต้องยอมรับว่าสามารถดีไซน์ออกมาได้น่ากลัวครับมันใช้คำว่าสั่นสะพรึง กับคนดูได้ แล้วมันยิ่งแบบว่าด้วยความที่มันเป็นปริศนามีถุงใส่หัว การดีไซน์ การเดินของมันนะครับ หรือแม้กระทั่งเงื่อนไขของการเรียกวิญญาณเข้าอ่ะ ที่จะต้องเอาของของคนที่อยากจะเรียกมาของคนที่ตายไปแล้วอ่ะให้ตัว Baghead เนี่ยครับ และตัว Baghead นี่ก็จะทำการกลืนมันเข้าไป อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งแบบเสียงหวีดร้องของมัน มันทำออกมาได้เขย่าขวัญน่ะมันโดนจริตของความน่ากลัวครับ แล้วบวกกับว่าความที่จับมันใส่ถุงอ่ะ มันยิ่งทำให้ คนอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยมันคือใครอ่ะ มันคือตัวอะไร แล้วเป้าหมายของมันคืออะไร แล้วสุดท้ายมันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยครับ มันก็เลยแบบว่าเปิดเรื่องได้แทบจะดึงคนดูเนี่ย ตรึงคนดูอยู่กับเก้าอี้ได้แบบได้ดีทีเดียวฮะ แต่ด้วยอาจจะด้วยเรื่องของงบประมาณนะ หรือเรื่องของการอยากเล่าเรื่องให้มันมินิมอลอ่ะ ผมรู้สึกว่าวัตถุดิบของเรื่องนะครับ มันสามารถตีสเกลให้มันใหญ่กว่านี้ได้ ให้มันวายป่วงกว่านี้ได้ หรือไปแตะไปขยายให้มันมากกว่านี้ครับ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้ที่ดำเนินเรื่องอยู่แค่ 2-3 ตัวละครแค่นั้นเองสำหรับผมมันรู้สึกว่าประเด็นมันเหมือนพายเรือในอ่างไปสักนิดนึง ประเด็นมันวนซ้ำ ไปมาอะไรอย่างเงี้ย ผมแอบรู้สึกว่า มันน่าจะขยายเล่าเรื่องอะไรให้มันมากกว่านี้ แล้วยิ่งมีประเด็นเกี่ยวกับอาการพูดคุยกับคนตายกับ การเรียกคนตายกลับมาอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยรู้สึกว่าอยากให้มันลองไปแตะจุดอื่นๆบ้าง เช่นเหมือนพวก reaction ของ ตัวละครต่างๆที่ไม่มีในเรื่องอย่างนี้ดีกว่า อาจจะเป็นแบบ ตอนที่ผมดูผมคิดถึงขั้นขนาดแบบเฮ้ยถ้ามันทำได้ขนาดเนี้ย เราสามารถเรียกใครได้วะ เราสามารถแบบเฮ้ย ไม่สามารถแบบเรียกบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์อะแล้วก็มาถามข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ไปเลยอะไรแบบนี้ผมคิดใหญ่ถึงขั้นนี้เลย แต่สิ่งที่ตัวละครในเรื่องเลือกที่จะทำก็คือ เรียก ภรรยาครับที่กลับมาจากความตายภรรยาที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แล้วก็ไปประสาทแดกใส่ภรรยาที่ตายไปแล้วว่าแบบเฮ้ยคุณมีกิ๊กเหรอแล้วกิ๊กคุณคือใครบอกผมมานะอะไรประมาณนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆมันอาจจะเล่าเรื่องได้ไปไกลมากกว่านี้นะผมมองว่าสเกลของเรื่องอะครับมันวนซ้ำอยู่กับตัวละครเดิมๆแล้วมันก็ไม่ได้ไปไกลมากกว่า ห้องใต้ดินของหนังเรื่องนี้แม้การวาง sequence ต่างๆในการเล่าเรื่องนะจะทำได้ลื่นไหลแล้วก็ไม่มีติดขัดเลยนะครับแต่ผมแอบรู้สึกว่าแบบจริงๆมันอาจจะเล่าขยายอะไรได้มากกว่านี้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครครับทำได้ดีของเรื่องประเด็นดราม่าหลักของเรื่องระหว่างนางเอกกับพ่อเนี่ยผมไม่มีติดขัดอะไรเรื่องนี้เลยนะผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นนางเอกนะครับผมก็เลือกที่จะทำอะไรแบบที่นางเอกทำเหมือนกันเช่นการเรียกพ่อของเธอกลับมาจากความตายแต่มันไม่ใช่การเรียกมาเพื่อจะสาดดราม่าครับมันคือเรียกมาเพื่อถามว่าไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรซึ่งมันสมเหตุสมผลมากครับคือถ้าเป็นผม แล้วผมต้องเจออะไรแบบนี้ผมก็ต้องเรียกคนที่รู้อ่ะ มาบอกอ่ะว่าแบบมาถามอ่ะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วสรุปไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรแล้วผมจะต้องทำยังไงต่อไปอะไรประมาณนี้ซึ่งซีนเนี้ยครับมันไม่ได้เป็นการยัดดราม่าโดยไร้เหตุผล และบวกกับว่า เรื่องของการแสดงด้วยแล้วผมชอบ dialogue ด้วยผมก็เลยรู้สึกว่าการเคลียร์ใจของปมที่ถูกวางมาตั้งแต่ต้นเรื่อง conflict ซึ่งในเรื่องอาจจะเป็น10ปีเลยอะครับ มันสามารถเคลียร์ได้ง่ายๆภายใน dialogue ไม่กี่ dialogue อะแล้วมันก็ impact มากๆด้วยตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเว่นเวอร์ฉากดราม่าอะไรมากมายอะเราเล่าแบบว่าเล่าแค่ผ่านประโยคไม่กี่คำอะแล้วมันก็กินใจอันเนี้ยทำได้ด้วยอีกจุดหนึ่งครับที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้ก็คือหนังเรื่องนี้ support เหตุผลในการกระทำโง่ๆของตัวละครได้ดีครับซึ่งถ้าใครดูหนังสยองขวัญหนังแนวเนี้ยครับมัก จะคุ้นครับมักจะคุ้นเคยกับตัวละครบางตัว ที่มักจะนะครับมักจะทำอะไรโง่ๆหรือทำอะไรไม่ make sense จนทำให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลังห้ามแล้วก็ยังทำอะไรประมาณนี้ ซึ่ง character นางเอกในเรื่องนี้อย่างไอริสนะครับ ถูกดีไซน์ให้เขาเป็นคนที่ต้องสู้ชีวิตผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเขาต้องสู้ชีวิตอะแล้วเหมือนกับแบบว่าเขาเติบโตมาด้วยการสู้ชีวิตคนเดียวมาตลอดอะไรประมาณนี้เราจะได้เห็นตั้งแต่ฉากแรกๆที่ปะทะกับไอ้เจ้าตัว Baghead นะครับว่าเธอไม่มีกลัวเลยว่าเธอไม่ได้กลัวไอ้ตัวนี้เลยเธอแบบว่า ไปขึ้นเสียงใส่ด้วยซ้ำว่าเอ้ยออกมาดิตัวอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอมันสะท้อนอย่างเงี้ยครับว่าแล้วยิ่งเรา รู้จักเธอมากขึ้นผ่านเนื้อเรื่อง พาเนื้อเรื่องก็พาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะรู้จักเธอมากขึ้นว่าเธอเป็นคนยังไง ซึ่งเธอเนี่ยครับเป็นคนที่มันไม่มีอะไรในชีวิตเธอมันไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการที่ ต้องกลับไปเป็นคนที่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมแล้วอ่ะซึ่ง ผมเข้าใจนะผมเข้าใจเพราะว่าประเทศนี้แม่งมันเหลื่อมล้ำมันเนี้ยเราก็รู้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องดิ้นรนที่จะต้องแบบว่า เอาตัวเองเพื่อหลุดออกจากชีวิตวังวนวัฏจักรอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็เลยทัชกับตัวนางเอกว่านางเอกมันเป็นคนอย่างนี้มันก็เลยไม่กลัว มันมีเรื่องที่น่ากลัวกว่าไอ้ผีอะครับให้นางเอกที่จะต้องเผชิญและพอมาถึงจุดนี้นางจะไม่ถอยหลังกลับแล้วเด็ดขาดอะไรประมาณนั้นมันพอแล้วพอนางเอกมันมี character แบบนี้ครับมันทำให้เราเห็นว่านางเอกไม่ได้กลัวไอ้ตัวนี้เลยไม่ได้กลัวไอ้ตัว baghead นี้สักเท่าไหร่หรือถ้าเธอกลัวครับเธอก็กล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับมันดังนั้นเนี่ยครับพอมันมีฉากอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลไอ้อย่างยกตัวอย่าง มันมีคำเตือนครับมันมีคำเตือนว่าแบบว่า ห้ามก้าวข้ามเขตแดนนี้ ถ้าก้าวไปปุ๊บนี่คือเขตแดนของมันมันจะสามารถทำร้ายเราได้อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งคำเตือนนี้มันอันตรายเรารู้อยู่คนดูรับรู้นางเอกรับรู้ว่ามันอันตรายถึงชีวิตเลยแต่นางเอกก็เลือกที่จะเข้าไปโดยที่ไม่ลังเลซึ่งถ้าเป็นตัวละครอื่นนะเราอาจจะเฮ้ยมึงเข้าไปทำไมอะไรประมาณเนี้ยแต่สำหรับ นางเอกเรื่องนี้อย่างไอริสอะมันเข้าใจได้ว่าแบบ ไอตัวละครแบบเนี้ยมันต้องทำแบบนี้แหละอะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นการหาทางออกให้กับสถานการณ์คับขันได้ดีแล้วผมก็เลยแบบว่าโอ้ว้าวนะที่แบบว่าเลือกให้ character ของตัวนางเอกครับตัวดำเนินเรื่องเป็นแบบนี้ งานสร้างงานออกแบบในเรื่องนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วมันบีบคั้นอารมณ์และสร้างความอึดอัดให้กับคนดูได้เป็นอย่างดีครับ แล้วยิ่งไปบวกกับการดีไซน์ของไอ้เจ้าตัว baghead แล้วเนี่ยมันก็เลยตอบโจทย์ความสยองขวัญนะครับถ้าใครชอบบรรยากาศอึมครึมกดดันอึดอัดนะฮะ กับบวกกับว่าปีศาจหรือผีหรืออะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวด้วยมี jump scare บ้างประปรายผมรู้สึกว่า jump scare ของเรื่องนี้ครับ มันไม่ใช่พร่ำเพรื่อแต่มันก็มีเบี้ยใบ้รายทางอยู่บ้าง มีที่รู้สึกแบบเฉยๆใส่มาทำไมก็มีบ้างแต่ส่วนมากครับค่อนข้างที่จะเข้าเป้าแล้วก็แบบโอเคเล่นได้ตรงจุดฮะสำหรับจุดด้อยของหนังเรื่องนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องที่มันอาจจะสั้นไปนิดนึงด้วยความที่หนังมันก็ค่อนข้างสั้นนะครับอาจจะเล่าได้เท่าที่ เขาอยากจะนำเสนอแล้วรวมถึง ฉากเฉลยอะไรต่างๆเรื่องราวความลับ ที่รอคนไปขุดคุยในเรื่องกลับถูกเฉลยออกมาได้ง่ายมากเกินไปหน่อยเหมือนแบบว่ามันไม่มีชั้นเชิงในการเฉลยสักเท่าไหร่แบบถูกยัดใส่เข้ามาดื้อๆอะไรอย่างนี้นะซึ่งผมคิดอย่างนี้ไม่รู้มีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่าถ้าคิดเหมือนกันนะก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับโดยรวมครับสำหรับความน่ากลัวนะฮะของไอ้เจ้าตัว baghead เนี่ยผมให้10เต็ม10เลยแต่มันติดอยู่ที่เนื้อเรื่องนิดเดียวที่ รู้สึกว่ามันไม่ได้ กดดันไม่ได้บีบคั้นแบบตึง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 เหมือนพาเราแบบไปได้ทั้งเรื่องอย่าง Talk to Me แต่มันก็จัดอยู่ในระดับที่ไม่ได้แย่เลยครับสำหรับหนังเรื่องนี้ถ้าใครอยากหาหนังสยองขวัญคอนเซปต์ดี ฟอร์มดี แล้วก็น่ากลัวด้วยสำหรับ Baghead เนี่ยผมแนะนำเลยครับสำหรับผมนะครับให้ไปเลย 8.5 เต็ม 10 ครับผมเอาละครับถ้าใครชื่นชอบหนังสยองขวัญนะครับหนัง horror หรือหนังออกไปแนวแนวทางเนี้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องหนังหยองโปรเจกต์ด้วยครับซึ่งจะเป็นช่องที่จะพูดคุยเรื่องหนังพูดคุยรีวิวเกี่ยวกับหนังสยองขวัญหนังผีหนังอะไรทำนองนี้แหละครับและเจอกันครับสำหรับเรื่องต่อไปฮะ